สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูรั้วทางด่วนนะครับ รั้วประเภทนี้เขาชอบเรียกกันว่ารั้วทางด่วนนะครับ ซึ่งเป็นรั้วตะข่าย ระแนงนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ความสูง 2 เมตรนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูที่ หมู่บ้านบุงคำ ตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็พื้นที่ต่างระดับนะครับ เราก็ มีการลดระดับ เสารั้วนะครับ อย่างที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ปลายเสานะครับ ก็อีกเป็นอีกผลงานหนึ่งของ รั้วสอนำชัยรุ่งเรืองนะครับ ได้นำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ว่าทุกวันนี้ก็จะมีรั้วรุ่นใหม่ ๆ เข้ามานะครับ เราก็รับติดตั้งนะครับสำหรับรั้วทางด่วนนะครับ ก็ถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ดูลักษณะของเพจ นะครับ เพจเราก็จะเชื่อมติดกับ เสาเลยนะครับ เสาเหล็กดอเวลเสาเข็มไอนะครับ นะ แล้วก็จะเทปิด นะครับ เทปิดเพื่อไม่ให้เป็นสนิม นะครับ ก็เป็น เทคนิคการทำงานของทีมงานสอนน้ำชัยรุ่งเรืองนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ